นี่ก็ 1,500นี่ทองเหรอ
บาทสวย ทองคำ
ทองคำนี่
ทองคำ บาท
65,000นะครับ เหรียญทองคำ 65,000เหรียญทองคำนี่คงสร้างไม่เยอะ
คำบาท เดี๋ยวทองคำแท้
สร้างไม่เยอะใช่ไหมครับ
รอทองคำมันมาเยอะอยู่แล้ว
ทองคำสร้างไม่เยอะนะครับใครอยากได้ตอนนี้ทางวัดก็ยังมีอยู่นะครับ
เดี๋ยวทองคำ นี่เพิ่งเอาลงมาเมื่อวานเอง
โอ้เพิ่งเอาลงมานะ
อยู่เหรียญเดียว
เหลือเหรียญเดียวด้วยนะครับใครอยากได้ต้องรีบมานะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet24.com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมกำลังเดินข้ามสะพานลอยนะครับ ผมนั่งรถเมล์สาย 35 มาลงที่บางปะแก้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเริ่มต้นการเดินทางที่นี่นะครับ จะนั่งรถตู้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมนะรถตู้ขาวๆนั่นนะ ผมจะพาเพื่อนๆไปวันนี้ จะบอกเส้นทางไปถึงวัดกาหลงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับวันนี้ ลุยๆครับ วัดกาหลงก็ตั้งอยู่ ตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็เป็นวัดของหลวงพ่อสุดนะครับ เกจิชื่อดังนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปรถตู้กันวันนี้ รถตู้คันนี้ก็จะวิ่งไปสุดสายที่แม่กลองเลยนะครับเพื่อนๆใครจะเดินทางไป แม่กลองหรือว่าสมุทรสงครามก็ได้เลยนะครับ ก็จะผ่าน แม่กลองมหาชัย เซ็นทรัลพระราม2นะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมขึ้นรถตู้มาแล้วครับ ครั้งแรกผมนึกว่าจะได้ขึ้นรถตู้คันใหญ่ๆนะครับมันจะมีอยู่2แบบรถตู้คันธรรมดาแล้วก็รถตู้คันใหญ่นะครับ ราคาค่าตั๋วก็70 บาทนะครับตลอดสายนะครับหมายถึงจะนั่งไกลนั่งใกล้ก็70 บาทนะครับสมัยก่อนนี้60ตอนนี้ก็ขึ้นมานะครับตามราคาน้ำมันนะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดกาหลงแล้วเพื่อนๆนี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับ วินมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ตรงนั้นนะครับนี่ อยู่ตรงร้านขายยานะครับวัดกาหลงมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวข้ามถนนไปก่อน นี่ครับวัดกาหลงครับ ผมก็นั่งวินเข้ามาก็20 บาทครับเพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับวัดกาหลงนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ มาวันธรรมดาครับเพื่อนๆ คนก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เข้ามาก็จะเห็น รูปหล่อหลวงพ่อสุดนะครับองค์ใหญ่นะครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์ ภายในโบสถ์อ๋อเขาเรียกว่าวิหารนะครับถ้าโบสถ์จะตรงโน้นนะครับโบสถ์อันนี้เรียก ว่าวิหารนะครับ ขอเชิญปิดทองหลวงปู่แดงหลวงปู่สุดณวิหารพปรนะครับนี่วิหารนะครับ โอ้ทางวัดก็ สวยขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ก็เอา ไม้ประดับมาปลูกไว้ตรงนี้ก็สวยนะครับ นี่หลวงพ่อสุดนะครับองค์ใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลนะครับ
มา
ทำบุญบูชาวัตถุมงคลนะครับ มีรูปหล่อนะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อสุด นี่ 9,000 นะครับเพื่อนๆนี่ 9,000
หอยเอายังไง
ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เลขโค้ดหรือเปล่านี่ หลวงพ่อสุด สิริทโรนะครับนี่ 9,000 นะ แล้วก็มี เล็กลงมานะครับนี่ 4,000 เพื่อนๆโอ้ 4,000 ก็สวย
เซตหนึ่งกี่วัน
4,000
แล้วก็พัก
แบบตั้งหน้ารถนี่500นะนี่ ตั้งหน้ารถ500แล้วก็จะมีรูปนะครับรูปหลวงพ่อสุดนะครับ นี่รูปเท่าไหร่ครับ รูปละ100นะครับ ก็มีผ้ายันนะครับ เป็นยันตะกร้อนี่ก็ผืนละ100นะครับ มีสติกเกอร์นี่ก็100
นี่ข้างหน้านี่
อ๋อ
เสื้อสี
นี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างสีสีนะครับ สีสี
เสื้อติดหน้ารถ
ติดหน้ารถ100นะครับ ก็จะมีเหรียญนี้100นะครับอันนี้ปีไหนครับ
ย้อนยุคปี63
ปี63นะครับย้อนยุคนะครับย้อนยุค
ปี 63ย้อนยุครุ่นหนึ่ง
เหรียญ
ก็อันนี้ไป34
ปี34นะครับนี่
เฮ้ย ใช่ไหม
200
ใช่ปี 34
ปี 34
แต่ยันหน้ายันหลัง
โอ้มีแต่มียันหน้ายันหลังใช่ไหมครับ
ครับนี้ไม่ล้มไม่ล้ม หลวงพ่อบอกไม่ล้ม พ่อไม่ล้ม
200 <laughs> ยันหน้ายันหลังไม่มีลมใช่ไหม
หน้ายันหลัง มีล้ม
<laughs> ยันหน้ายันหลังนะครับอู้สวยนะเนี่ย เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงนะครับ
แดงอะไรทอง
แดงกระไรทอง
ครับ
นี่200นะครับ แล้วมาตรงนี้เป็นสาริกา
นาฬิกา กาเงินทอง
ปีไหนครับ
ปี65
ปี 65
เนี่ยส่วนมากจะปี65หมดอ่ะ ช่วงเนี้ย ปี65ทั้งตู้อ่ะ
ปี65นะครับนี่
เหลือทั้งก็ตะกรุด
สาริกานี้200นะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตเป็นหัวใจนะครับ100นะครับ100แล้วก็จะมีเป็นแบบ สี่เหลี่ยมนะครับนี่ก็100นะครับ
เนี่ยไหนว่าคนเดียวไม่ไหวไง
นี่เป็นล็อกเก็ตแล้วก็นั่งเสือนะครับ
ใช่
นี่ก็100นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ100นะครับ นี่ตะกรุด
วันนี้แข็งแรงนะเนี่ยคนเดียวไหว
100 ตะกรุดดอกใหญ่นี้200นะครับ
นี่
ดอกเล็กนี่ 100นะครับ
แข็งแรงวันนี้
นี่เป็นตะกร้อ
ก็เชือกถัก
ตะกร้อปีไหนครับเหมือนกันเหรออ๋อ65ส่วนมากก็จะเป็น 65นะ
คือ 65เหมือนกัน ไป 65ปลุกเสกทีเดียวเหมือนกัน
นี่ก็ 100
นี่เชือกถักนี่เชือกถัก
โอ้ใช้เชือกถัก
ใช้มือถัก
งานขึ้นมือนะครับ
ก็รอ
ตะกร้อหล่อนี้ก็100
100เหมือนกัน
ตะกร้อนี้ก็100
ก็หล่อเนื้อทองแดง
แล้วก็มีเสือ มหาอำนาจนะครับ
ใช่เสือมา
100นะครับนี่ก็100นี่คนละเนื้อเหรอครับ
เนื้อเดียวกัน
อ๋อเนื้อเดียวกัน
ทองแดงลมดำ
ทองแดงลมดำนะครับ
ทองแดงผูกไฟ แล้วก็นู้นมี
500นี่เหรอ
นวะ
อ๋อเป็นเนื้อนวะ500นะ
เนื้อเงิน
ถ้าเงินนี่1,500นะครับ เนื้อนวะนี่500นะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ665
อันนี้เสือเพน3 65
1,000นะครับ
อันนี้พิธีใหญ่
65
เสือเพน 3
1,000 นี่เนื้อเงินเหรอครับ
เสือเพน 3ฮะ
1,000นี่เนื้อเงินเหรอครับ
ไม่ใช่1,000นี่กระไหลทอง
กระไหลทอง
ทองแดงกระไหลทอง
ตัวนี้ทองแดงใช่ไหมครับทองแดงนี่ 500นะครับ
ใช่ 500 ทองแดง
แล้วก็มี1,500นะครับ
1,500อาปาก้า
1,500เป็นเนื้ออัปปาก้า
อาปาก้านวะ
อ๋อ
แล้วก็ชนวนลุง
นี่ราคาเท่ากัน
เท่ากัน3เนื้อ
1,500นะครับ นี่ก็1,500
อันนั้นทองแดง
เป็น อันนี้ปีเดียวกันใช่ไหมครับ
เนื้ อฝาบาทอันนั้นปี64ปี64แล้วยุครุ่น3นี่อาบาก้า
เนื้อนี้ฝาบาทใช่ไหม
ฝาบาทอาบาก้า
โอ้พันฝาบาทนี้สวยนะ1,500นะครับ
ทองแดง
นี่ครับ นี่ก็ 1,500นี่ทองเหรอ
บาทสวย ทองคำ
ทองคำนี่
ทองคำ บาท
65,000นะครับ เหรียญทองคำ 65,000เหรียญทองคำนี่โครงสร้างไม่เยอะ
คำบาท เนื้อทองคำแท้
สร้างไม่เยอะใช่ไหมครับ
รอทองคำมันไม่เยอะอยู่แล้ว
<laughs> ทองคำสร้างไม่เยอะนะครับใครอยากได้ตอนนี้ทางวัดก็ยังมีอยู่นะครับ
เนื้อทองคำ นี่เพิ่งเอาลงมาเมื่อวานนี่เอง
โอ้เพิ่งเอาลงมานะ
อยู่เหรียญเดียว
เหลือเหรียญเดียวด้วยนะครับ ใครอยากได้ต้องรีบมานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น เหรียญรุ่นใหม่ซึ่งกำลังจะปลุกเสกเดือนหน้าเหรอครับ ปลุกเสกวันที่ 9 เดือนหน้านะครับ ก็เปิดจองตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับ ก็จะพุทธาภิเษก 9 กรกฎาคม 2566 นะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะได้มาร่วมงานพุทธาภิเษกนะครับ นี่ครับทางวัดก็กำลัง จัดเตรียมทำ พิธี พุทธาภิเษก เหรียญแอปเปิลนะครับเหรียญแอปเปิลนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของทาง วัดแล้วนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เรา มาได้รับข่าว งานพุทธาภิเษกนะครับซึ่งทางวัดก็จะจัดขึ้น ในวันที่ 9 นะครับเดือนหน้านะครับเพื่อนๆ ใครมีโอกาสก็มาร่วมงานได้นะครับ นี่ครับทางวัดก็กำลังช่วยกัน
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบ
ซึ่งพระไตรจีวร
สรีระของ
กัปปิยะภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้
หลวงปู่สุด
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับซึ่งพระไตรจีวร กัปปิยะภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย สาธุ สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัต
พาเพื่อนๆ เข้ามาในวิหารนะครับ ก็จะมีรูปหล่อของหลวงพ่อสุดนะครับ แล้วก็หลวงปู่แดงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ คาถาหลวงปู่สุดวัดกาหลง ตั้งนะโมสามจบ โทวิตวา มหาวิโร โทรันโต มรมัตตโน โทวิตวา นะปาปัง โทตักเกสัง นะมามิหัง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ